She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold and
ตามที่มวลมนุษยชาติได้กล่าวถึงวันสิ้นโลกในปีพุทธศักราช 2555 หรือคริสตศักราชที่ 2012 วันที่ 21 ธันวาคม 2555 กันอย่างกว้างขวาง ตามหลักฐานอ้างอิงถึงปฏิทินชาวมายัน คำทำนายของนอสตราดามุสและพุทธทำนายของพระพุทธเจ้าว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นี้ จะถึงการวิบัติในวันที่ 21 ธันวาคม 2555 และจากเหตุการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ไม่สามารถควบคุมได้ช่วงเวลานี้เกิดขึ้นทุกปี เช่น แผ่นดินไหว น้ำท่วม ดินถล่ม ภูเขาไฟระเบิด สึนามิ ซึ่งดูเหมือนว่าจะเกิดความเป็นจริง ความเป็นไปได้ตามคำทำนายดังกล่าว แต่มนุษย์ก็ทำได้เพียงแค่สร้างภาพยนตร์ ประชุม สัมมนา กล่าวถึงเพียงแต่ว่าจะเกิดอะไรอย่างไรเท่านั้น สำหรับการแก้ไขหรือการระงับไม่ให้เกิดเหตุการณ์โลกแตกนั้น มนุษย์กล่าวว่าสุดความสามารถที่มนุษย์จะทำได้ เพราะเป็นเรื่องของธรรมชาติก็ได้แต่แค่รอวันเวลาที่จะมาถึง มนุษย์ทำได้แค่เตรียมตัว เตรียมเครื่องใช้ไม้สอย เตรียมอาหารเพื่อไว้ใช้ในคราววิบัติเท่านั้นเอง สำหรับสิ่งที่พอจะมองเห็นว่า มนุษย์จะมีทางรอดก็คือพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะช่วยให้โลกนี้ตลอดปลอดภัยได้ แล้วอะไรล่ะที่จะหยุดยั้งความวิบัติเหล่านี้ได้ ศาสดาอริยไมตริก นักเมตตาฟิสิกส์ โปรแกรมเมอร์ทางจิตวิญญาณ เป็นผู้ชี้ทางรอดสำหรับมวลมนุษยชาติ โดยการร้องขอต่อกษัตริย์แห่งเทพ King of the God ทรงพระนามว่าเซอุสให้กลับมาช่วยเหลือโลกใบนี้ด้วยการถอดรหัสลับวันสิ้นโลกนั่นเอง รหัสลับวันสิ้นโลกเป็นการถอดรหัสเพื่อช่วยเหลือไม่ให้โลกนี้ถึงการดับสูญแต่จะทำอย่างไรด้วยวิธีไหนเราจะอยู่รอดได้อย่างไรขอเชิญท่านร่วมฟังบรรยายเรื่องการถอดรหัสลับวันสิ้นโลกในวันที่ 7 สิงหาคม 2554 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกา ณ โรงแรมมารวยการ์เด้นกรุงเทพมหานครค่าลงทะเบียน 2,500 บาทสนใจสอบถามรายละเอียดและสำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 821 881 084 160 4165
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันเช่นเคยนะคะในรายการ Beyond the Secret กับดิฉันสิริพรรุ่งสว่างค่ะรายการที่ให้ความรู้เหนือความลับอันมหัศจรรย์ทั้งชีวิตจิตวิญญาณทั้งโลกและจักรวาลค่ะ ขอประชาสัมพันธ์ก่อนเข้าเนื้อหาวันนี้ค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 7 สิงหาคมที่จะถึงค่ะอาทิตย์นี้แล้วนะคะพิธีถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งซูดนะคะผู้ที่เข้าร่วมอบรมค่ะจะได้รับการเปิดกำลังดวงชะตาชีวิตการเปิดกำลังภูมิต้านทานโรคนะคะการเปิดกำลังชีวิตสำรองให้มีสุขภาพดีการเปิดพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยการเปิดพลังแห่งรักการถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งซูดค่ะในวันอาทิตย์ที่ 7 นะคะสิงหาคมเวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณโรงแรมมารวยการ์เด้นค่ะ ท่านใดนะคะสนใจนะคะร่วมลงทะเบียนได้ที่ 0839216945 0838218881 และ 0809599688 ค่ะค่ะสำหรับวันนี้ทางรายการขอนำเสนอหัวข้อเรื่องการนำจิตวิญญาณของมวลมนุษย์สู่สวงสวรรค์ค่ะ เป็นอย่างไรเราไปสอบถามท่านอาจารย์กันดีกว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับนะฮะ <coughs> วันนี้ที่เราพูดหัวข้อวันนี้เป็นหัวข้อสำคัญนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการที่จะนำพาจิตวิญญาณของพวกเราเนี่ยฮะ
ค่ะ
กลับคืนสู่สวงสวรรค์ เนื่องจากเราฟังจากเหตุการณ์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะของข่าวสารของโลกเนี่ยเกี่ยวกับวันสิ้นโลกนะครับ เราก็ไม่ได้อยากให้เป็นแต่ความคิดสิ่งเหล่านี้และคำทำนายเนี่ยมันได้ถูกบันทึกไว้นะครับในสนามแม่เหล็กโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ตอนก่อนๆเนี่ยผมก็ได้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองพิสูจน์ดูนะครับ ให้ท่านหลับตาแล้วก็คิดถึงฟ้าแล้วบอกว่าฟ้าได้บันทึก ว่าวันที่ 21 ธันวาคม 2012 ปี 2012 เนี่ยเป็นวันสิ้นโลกนะครับ ท่านก็จะสามารถรู้สึกได้ถึงคลื่นที่เกิดขึ้นในสมองท่าน หรือในหัวใจท่าน ถ้ามันมีคลื่นอย่างนี้หมายถึงการยืนยัน เพราะโลกเราเนี่ยนะฮะมันหมุนนะ มันก็สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้น เราจึงอยู่ด้วยคลื่นทั้งลมหายใจคลื่นชีวิตคลื่นความคิดนะฮะคลื่นของกระแสโลหิตนะครับทุกๆอย่างที่เราใช้อยู่ก็คลื่นหมดครับ แม้แต่ทางอิเล็กทรอนิกส์ก็คลื่นหมด ทุกอย่าง ทำให้ชีวิตเราเป็นไปตามคลื่นเช่นดวงชะตาก็เป็นไปตามคลื่นครับนะครับอายุจะยืนจะยาวจะสั้นก็ขึ้นอยู่กับคลื่นของชีวิตที่มันระบุด้วยระบบไฟฟ้าหมดเลยครับแต่เป็นไฟฟ้าชีวภาพในเรื่องของชีวิตแต่เป็นไฟฟ้าทางอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือไฟฟ้ากำลังในเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ย ในหลักของไฟฟ้าเนี่ยเราเรียนรู้กันว่าเมื่อเรา input อะไรมันก็ output อย่างนั้นเมื่อเราบันทึกข้อมูลอะไรไปมันก็ส่งข้อมูลเป็นไปตามนั้น ข้อมูลที่ออกมาก็เป็นไปตามนั้น เมื่อมนุษย์เราเนี่ยมีความเชื่อถึงวันสิ้นโลกความเชื่อนั้นก็ได้ถูกบันทึกแล้วมันก็จะเป็นไปตามความเชื่อของมวลมนุษย์นั่นแหละครับเช่นเดียวกับ In God We Trust เราให้ศรัทธาในพระเจ้าเราเชื่อในพระเจ้าพระเจ้าก็ส่งผลให้กับเราเราเชื่อในศาสนาใดศาสนานั้นก็ส่งผลต่อชีวิตเรา นั่นคือกลไกของความเชื่อนะครับซึ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนส่วนใหญ่ก็ไม่วิตกเพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดหรอกครับ วิตกกับว่าวันนี้จะอยู่ยังไงมีชีวิตอยู่ได้อย่างไรเพราะนั่นอีกนานนะครับอีกตั้งปีกว่านะครับ ถึงเวลาค่อยพูดกัน แต่ตอนนี้เราก็เห็นนะฮะสัญญาณที่มาเกี่ยวกับอุทกภัยพายุนะทั้งลมนะฮะถึงทอร์นาโดถึงการอุทกภัยหรือโคลนถล่มนะครับ นั่นก็เป็นสัญญาณบอกเหตุนะครับ ซึ่ง มวลทั้งหลายมันขยับเขยื้อนหมดแล้วมันก็จะเป็นไปตามที่เราเชื่อว่ามันจะเป็น โลกนี้เองนะครับมันลอยอยู่ในจักรวาลลอยอยู่ในสุญญากาศ จุดอ่อนของโลกใบนี้ก็คือสนองตอบต่อความเชื่อของสิ่งที่อยู่บนโลกว่าคิดอะไรเมื่อโลกนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวสนองตอบต่อพลังนะครับแห่งความคิดของมวลมนุษยชาติยังไงก็หลีกไม่พ้น เว้นแต่ต้องมีความรู้จริงๆครับเกี่ยวกับเมตาฟิสิกส์หรือการค้นหาธรรมชาติแท้จริงของสรรพสิ่งแล้วก็ถอดถอนความเชื่อหรือถอดถอนนะฮะโปรแกรมที่ถูกบันทึกอยู่ในสนามแม่เหล็กโลกก็คือท้องฟ้าออกไปซะมันก็เหมือนกับการ delete ออกจากคอมพิวเตอร์นั่นแหละครับมันถึงจะหายถึงจะเปลี่ยนแปลงสัญญาณใหม่เช่น Y2K ว่าโปรแกรมไว้ว่าปี 2000 คอมพิวเตอร์จะมีปัญหาหมดทั้งโลกแต่ในที่สุดก็ผ่านวิกฤตนั้นไปได้นะครับก็เรื่องจากการที่พยายามช่วยกันทุกๆฝ่าย แต่ตอนนี้มนุษย์คิดทางจิตวิญญาณว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาซึ่งตอบสนองต่อวันพิพากษาโลกนะชาวคริสต์ก็คิดอย่างนั้นนะครับวันพิพากษาโลก Judgment Day นะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่คิดมันจะเกิด เพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ครับพิสูจน์ได้ว่าชีวิตมนุษย์เราทุกคนเนี่ยที่คุณเป็นอะไรมาทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะคุณคิดที่จะมันเป็น คุณคิดทางบวกมันก็บวกคุณคิดทางลบมันก็ลบคุณอยากจะเรียนการศึกษาให้จบมันก็จบการอยากเป็นแพทย์มันก็เป็นส่วนใหญ่ 80-90% เป็นไปตามความเชื่อของชีวิตตนนะครับ เราเชื่อว่าอะไรก็เป็นอย่างนั้นเราเชื่อว่าคู่ครองเราคนนี้เป็นคู่ครองก็เป็นเราเชื่อว่าคนนี้คู่ครองเรานี่จะต้องแยกกันก็แยก คราวนี้เราเองก็เป็นไปตามคนเขาบอกอีกนะฮะบางคนก็บอกเป็นโหราศาสตร์โหราจารย์พูดอะไรเราเชื่อชีวิตเราก็เป็นไปตามความเชื่อนะครับทุกอย่างครับนี่คือกลไกของชีวิตมนุษย์นะครับ <coughs> จงให้เขาหาคำทำนายที่ดีใส่ตัวอย่าไปเป็นอย่างที่เขาบอกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขาบอกอะไรแล้วเราคิดว่ามันเป็นมันก็เป็นนะครับเพราะว่าเราเองคือไฟฟ้าอะไรมะไฟฟ้าเคมี ในร่างกายเราเราเองดำเนินชีวิตไปด้วยไฟฟ้าสถิตคือลมหายใจทุกอย่างจะเป็นไปตามนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราจะนำพาบุคคลทั้งหลายเนี่ยขึ้นสู่สวงสวรรค์ได้ไม่ใช่ร่างกายครับที่จะสู่สวงสวรรค์เรามีตรีกายครับมีกายเนื้อกายจิตและกายวิญญาณกายเนื้อเช่นได้กับรูปร่างหน้าตาเราเนี่ยนะครับเนื้อหนังเราเนี่ยนะครับส่วนกายจิตได้กับอำนาจแห่งความคิดและจินตนาการของเราเนี่ยนะครับ ส่วนกายวิญญาณหมายความเป็นอจินไตยคิดไม่ได้ฮะห้ามคิดเพราะว่ามันไม่สามารถระบุรูปลักษณ์ได้เช่นเดียวกับคลื่นมือถือฮะท่านไม่สามารถจินตนาการคลื่นมือถือว่ามันมีลักษณะเช่นใดนะครับ เหมือนกับตัวท่านเองท่านไม่สามารถจินตนาการไอ้ตัวรู้ที่อยู่ในสมองท่านว่ามีบุคลิกลักษณะหน้าตาเช่นไรนะครับ <coughs> นั่นครับเป็นสิ่งที่เหนืออำนาจแห่งจินตนาการท่านไม่สามารถจินตนาการความเกลียดชังได้ท่านไม่สามารถจินตนาการความรักได้ว่าหน้าตาของไอ้ตัวรักมันเป็นยังไงนะฮะนี่คืออารมณ์และความรู้สึกที่เหนือขอบเขตแห่งการจินตนาการได้เหนืออำนาจจิตใจครับเราเรียกว่ามันเป็นพลังที่อยู่ก็เรียกว่าจิตไร้สำนึกนะครับแต่เมื่อถูกโปรแกรมมันก็มีสำนึกนะครับแล้วก็ลงไปใต้สำนึกแล้วสิ่งที่ถูกโปรแกรมแล้วสิ่งที่มาโปรแกรมพวกนี้ก็คือจิตเหนือสำนึกคือสภาวะแวดล้อมหรือเรียกว่าภาวะวิสัยครับ เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยที่บอกว่าภาวะวิสัยหรือคนที่เป็นภาวนามยปัญญาคือบุคคลที่รู้โดยไม่ต้องคิดคือเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับภาวะวิสัยนะครับหรือสิ่งที่เรียกว่าจิตเหนือสำนึกนะครับเพราะฉะนั้นร่างกายเราเนี่ยเกิดมาจากดินนะครับเกิดมาจากแม่เราแม่เราก็กินอาหารกินผักกินอะไรก็ตามนะครับเนื้อสัตว์ทั้งหลายต่างก็มาจากดินทั้งนั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องยอมรับกันนะครับแล้วก็สืบทอดมาเป็นเราจากดินสู่ดินนะครับเพราะฉะนั้นเราเกิดจากดินเราต้องกลับคืนสู่ปฐพีที่ให้เรากำเนิดคือร่างกายเราครับเป็นมวลสารเราต้องกลับคืนสู่มวลสาร และจิตใจเราเป็นพลังงานเราต้องกลับคืนสู่พลังงานนะครับแต่พลังงานนี้จะขมวดเอาความทรงจำที่บันทึกอยู่ในแม่เหล็กนะครับ ของวิญญาณเราอะครับซึ่งเรียกว่าไม่สามารถลืมได้เพราะฉะนั้นเราจึงบอกว่าความจำของสรรพชีวิตทั้งหลายไม่มีวันตายก็คือวิญญาณนะที่ไม่มีวันตายก็คือไม่มีวันลืมครับ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่เกิดมาแล้วถึงท่านจำอะไรได้ในอดีตก็ตามเมื่อท่านจากโลกนี้ไปนะวิญญาณท่านก็ยังบันทึกอยู่ในความทรงจำที่เราเรียกความทรงจำนั่นแหละจิตใต้สำนึกนะครับหรือจิตส่วนลึกเข้าไปอีกนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการกระตุ้นเตือนมันก็จะกลับคืนสู่จิตไร้สำนึกไปนะครับแต่ความทรงจำนั้นสามารถที่จะดึงขึ้นมาใช้ได้ผุดออกมาได้กระตุ้นได้เหมือนเวฟครับที่ไม่มีใครใช้แต่วันหนึ่งถ้าเราเกิดรู้รหัสเราก็สามารถปลุกเอาเวฟนั้นขึ้นมาใช้ได้กู้เอามาใช้ได้นะครับนี่คือหลักการที่ถูกเพราะฉะนั้นผมก็รู้เลยว่า มนุษย์เราเนี่ยความทรงจำของมนุษย์เมื่อเราเกิดจากดินเราจะกลับคืนสู่ดินเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณเรามาจากไฟฟ้าเคมีเราต้องกลับคืนสู่ไฟฟ้าเคมีครับเราต้องกลับคืนสู่แม่เหล็กไฟฟ้าเคมี เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะรู้ได้เลยว่าคนทั้งหลายที่อยู่หรือตายก็ตามถ้าท่านบอกว่าท่านทั้งหลายคือผู้กลับคืนสู่ความเป็นผีเขาก็เป็นผี ผีหมายถึงไฟฟ้าเคมีครับ ถ้าเปิดเทพหมายถึงไฟฟ้าสถิตอย่างที่บอกนะครับเพราะฉะนั้นท่านลองดูนะฮะว่าบรรดาที่ว่าท่านหาว่าเป็นผู้วิเศษเนี่ยแล้วท่านก็หลับตานึกถึงบุคคลนั้นทั้งเป็นและตายครับถ้าคนเป็นท่านก็บอกว่าเธอ ผู้มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นผีมันจะมีคลื่นขึ้นสมองท่านครับ เมื่อท่านถามไป แล้วท่านก็ลองถามคนที่จากไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจิไหนก็ตามท่านบอกว่าบัดนี้จิตวิญญาณของท่านได้กลับคืนสู่ความเป็นผีมันจะมีคลื่นตอบครับ แต่ถ้าบอกว่าจิตวิญญาณของบุคคลนั้น นะฮะกลับคืนสู่ความเป็นเทพมันจะเฉยครับมันจะไม่มีคลื่นตอบสนองต่อหัวใจหรือในสมองของท่าน เราต้องมาเคารพกันตรงความรู้สึกดีกว่านะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์คือความรู้สึกได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือแรงดันไฟฟ้าครับถ้าเราร่างกายเราปราศจากสิ้นแรงดันนะครับเราก็จบครับชีวิตก็ดับสูญนะครับเมื่อดวงจิตไร้ความศักดิ์สิทธิ์ชีวิตก็สับสูญไร้ความศักดิ์สิทธิ์คือไร้แรงดันครับ จบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มนุษย์ใจก็ตามที่ได้ฟังในรายการผมเนี่ยเอาไปพิจารณาดีๆเนี่ยย่อมได้ปัญญา เพราะฉะนั้นฟังดีๆก็ย่อมเห็นผู้ฟังเนี่ยผู้พูดเนี่ยแสดงออกถึงปัญญา นะครับท่านย่อมได้ปัญญาเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าท่านไม่ใส่ใจเพราะมันขัดต่อการรับรู้ในอดีตของท่านท่านก็ไม่อยากฟังเมื่อไม่อยากฟังท่านก็เสียชาติเกิดครับเพราะว่าท่านไม่ได้ฟังในสิ่งที่มันเป็นความจริงแต่ท่านฟังอยู่ในสิ่งที่เป็นสมมุติหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าเสียดายนะครับส่วนผมก็ทำหน้าที่ออกมาอย่างนี้แล้วแต่การที่กระทำสิ่งเหล่านี้ออกมาเนี่ยไม่ใช่ได้มากเลยนะครับเพราะมนุษย์เนี่ยไม่เคยเห็นความยิ่งใหญ่ครับจึงไม่คิดว่าสิ่งใดจะยิ่งใหญ่เท่ากับสิ่งที่ตนเคยเห็น เพราะฉะนั้นมีอย่างนี้ครับ มนุษย์เข้าใจในรูปแบบแต่ไม่เข้าใจในนามธรรมนะครับความยิ่งใหญ่มันเกิดจากนามธรรมของบุคคลนั้นหรือเกิดจากจิตวิญญาณของบุคคลนั้นนะครับไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายของบุคคลนั้นว่าแต่งหรือห่อหุ้มด้วยสิ่งใดนะครับไม่ใช่เอาเต่ามาเอาไหมมาห่อกระดองเต่าแล้วก็เต่า